ดับเบิลยู บี โอ ออกคำสั่งให้บิวอลยื่นใบรับรองแพทย์ โดยล่าสุดนั้นดิมิทรี บิวอลแชมป์โลกในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ไอ บี เอฟ และ ดับเบิลยู บี โอ ก็ได้รับคำสั่งจากสถาบัน ดับเบิลยู บี โอ ให้แสดงหลักฐานทางการแพทย์ ที่จะได้รับการยืนยันเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บในปัจจุบัน โดยคำสั่งนี้มีอย่างเป็นทางการออกเมื่อวันศุกร์หนึ่งสัปดาห์ หลังจากที่บิวอลเปิดเผยผ่านโซเชียลมีเดียว่าขณะนี้เขากำลังฟื้นตัวจากการผ่าตัดอาการบาดเจ็บที่หลัง ซึ่งมีรายละเอียดในคำสั่งดังนี้ ด้วยคำสั่งนี้คุณบิวอลจะต้องยื่นเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรต่อ ดับเบิลยู บี โอ ภายใน สิบ วัน หลังจากได้รับจดหมายฉบับนี้ พร้อมคำอธิบายทางการแพทย์โดยละเอียดเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บ ผลการตรวจร่างกาย กระบวนการฟื้นฟู และความเห็นของแพทย์เกี่ยวกับระยะเวลาที่เขาจะได้รับอนุญาตให้มีการแข่งขัน รวมถึงการรับรองทั้งร่างกายและทางการแพทย์ หลุยส์ บาติสตา ประธานคณะกรรมการ ดับเบิลยู บี โอ Championship ได้ระบุในคำสั่งอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นสำเนาที่ทาง Boxing Scene ได้รับมาให้กับวาดิม คอนิรอฟ ผู้จัดการของบิวอลซึ่งถ้าบิวอลไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนี้ จะส่งผลให้บิวอลเจ้าของแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ ต้องสละสิทธิ์ทั้งหมดภายใต้คำสั่งนี้ และกระบวนการพิจารณาของคณะกรรมการตามระเบียบของ ดับเบิลยู บี โอ ว่าด้วยการแข่งขันชิงแชมป์โลก สำหรับทางดิมิทรี บิวอลเขายังไม่ได้ป้องกันตำแหน่งใดๆเลย นับตั้งแต่โค่นอาเธอร์ บิเทบิเยฟลง ด้วยคะแนนเสียงข้างมากในการแข่งขันรีแมตช์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ณ กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย ความสำเร็จนี้ทำให้บิวอลแก้แค้นความพ่ายแพ้ต่อทางบิเทบิเยฟเมื่อ สี่ เดือนก่อน ซึ่งเป็นความพ่ายแพ้ที่ทำให้ตำแหน่งแชมป์รุ่นไลท์เฮฟวีเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ของเขาต้องยุติลง ที่เขาครองแชมป์มาเป็นเวลา เจ็ด ปีด้วยกันนั่นเอง